แต่อันนี้สิมันจะไปได้เหรอครับพี่กอง
เออ
ทักษิณจะไปพบนายกมาเลเซีย อันนี้ก็ต้องขออนุญาตศาลก่อนไหม
อ๋อ
นายไพศาลพืชมงคลเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ บอกว่าให้จับตาการเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรซึ่งยังอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดี
อืม อ๋อใช่ใช่มี
หนึ่งหนึ่งสอง
มีอีกคดีหนึ่งนะยังคาอยู่หนึ่งหนึ่งสองคาอยู่
ใช่ นี่จะออกนอกประเทศต้องขอต่อศาลเคยขอไปดูไบสองครั้ง
อืม ศาลไม่ให้อืม
ศาลไม่อนุญาต นะครับครั้งนี้คุณไพศาลพืชมงคลบอกว่าจะขออนุญาตศาลออกนอกประเทศเพื่อไปพบนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีที่มาเลเซียที่เมืองลังกาวีนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ตามที่สื่อต่างประเทศรายงานหรือไม่ คุณไพศาลบอกลังกาวีลังกาวีดีลรอบสอง ข่าวคราวเหตุการณ์ลังกาวีดีลรอบสองที่จะเกิดขึ้น ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ได้เผยตัวออกมามากขึ้นแล้วว่าจะมีการพบปะหารือกันระหว่างนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียมีข่าวคราวว่าจะมีการเชิญบิ๊กโทนี่ที่ปรึกษาส่วนตัวของนายอันวาอิบราฮิมไปร่วมหารือด้วยเดี๋ยวนะ อันวาเขายังไม่ได้ตำแหน่งนะ
อืม
เขาได้ตำแหน่งปีหน้า และตำแหน่งที่เขาจะตั้งทักษิณคือที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียน ตอนนี้ทักษิณจึงยังไม่ได้มีตำแหน่งอะไรกับอันวาอิบราฮิมนะ
อืม
แล้วเขาจะไปคุยกันได้เหรอ
เนี่ยพอมาแบบนี้พอมาแบบนี้ปุ๊บนะทำให้คิดได้เลยนะว่าอาจารย์ปูว่าไอ้การที่อันวาอิบราฮิมเนี่ยจู่ๆก็
คุยกันในฐานะอะไรอ่ะ ครับ
ตั้งทักษิณขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียนซึ่งยังไม่ถึงวาระเนี่ยนะ
ครับ
มันมีอะไรที่มันไม่ใช่แค่อันวาอยากตั้งอะ
อืม
นะ
ทักษิณอยากตั้ง
เออคืออย่าลืมนะก่อนหน้ากลับมาเนี่ย
<laughs> ฟอกอะใช้ผงซักฟอกยี่ห้อมาเลมาเลอะ
เออ เขามีอะไรยุทธศาสตร์ที่เอาโลกล้อมประเทศใช่ไหมเอากระบวนการการต่างประเทศเอานักล็อบบี้ยิสต์ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มาช่วย
อืม
ขับเคลื่อนเป้าหมายทางการเมืองตัวเอง
ครับ
อย่ากันนั้นเลยก่อนหน้านั้นสมัยก่อนนู้นหลายปีมาแล้วเนี่ย เปิดเวทีในมหาวิทยาลัยนะสร้างภาพว่าถูกเชิญไปพูดเห็นไหมเนี่ย
อืม
มหาวิทยาลัยเชิญผมไปพูดแล้วก็มีนักการเมืองดังๆปรากฏว่ามีแต่อดีตรัฐมนตรีประเทศนู้นประเทศนี้ที่แบบ ถ้าเป็นนักมวยคือเขาเรียกนักมวยปลาร้า รู้จักคำว่านักมวยปลาร้าใช่ไหมเมื่อก่อน
เน่าแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ย มันมีเอเย่นส่งมวยไทยไปต่อยที่เมืองฝรั่ง
<laughs> ครับ
นะเพื่ออะไรเพื่อให้ฝรั่งน็อก
อืม
อ่านะก็ส่งมวยแก่ๆไปอะมวยแบบรุ่นผมแล้วแบบเนี้ย
เพื่อไปสร้างสถิติให้ฝรั่งอ่า
เออเออแล้วก็ฝรั่งก็จะได้อัพราคาของมันไปก็มีกระบวนเหมือนกันนะตอนหลังถูกจับได้ไงว่ามันเป็นงานแบบห้องประชุมเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่ามีกระบวนการตีข่าว
เออ นักมวยก็นักมวยปลาร้า
อ่าเนี่ย คือมันมีกระบวนการล็อบบี้ยิสต์ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ยมันทำให้อาจคิดได้ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องความประสงค์ของอันวาแต่เพียงอย่างเดียวก็ได้
ครับอืม
นะเพราะมันมีประเด็น
หรืออาจจะไม่ใช่เลยก็ได้
อืม
นะฮะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มันเหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆที่โรงแรมหรูระดับห้าดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิและกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึงสามคืนมีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ทริปนี้สนุกสนานสะดวกสบายออกเดินทางวันที่หกถึงสิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์